สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูเซอร์ไพรส์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมกัน โอ้โห สัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วมาดูกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ วันนี้มีไพ่ให้เลือกสามกองแล้วกันนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม อันนี้ดีกว่า <laughs> กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ตั้งใจอธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกที ว่าเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะเป็นเรื่องอะไรอย่างไร นะ ตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานนะคะ ให้เวลานิดหนึ่งเนาะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ จดจ่ออยู่ที่ระหว่างคิ้วนะคะ ให้เวลานิดหนึ่งเนาะ จากนั้นค่อยๆลืมตานะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่า ข่าวดี เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นเรื่องอะไรอย่างไร ใครที่ยังเลือกไม่ได้นะคะ ใครที่รู้สึกสับสน ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะคะ ส่วนใครเด็ดเดี่ยวกองเดียวได้ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลย เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ อ่ะเดี๋ยวหยิบไพ่สามใบมาดูกันค่ะว่าเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ คนที่เลือกกองนี้ เซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณใบที่หนึ่งมาค่ะ โอ้โห สุขกายสบายใจ โอ้โห ใบที่สองค่ะ ขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้โห ได้พักผ่อนหย่อนใจและใบสุดท้ายค่ะ โอ้โห แบ่งปันความสุขต้องบอกเลยนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เซอร์ไพรส์ข่าวดี เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ มันคือความสุขกายสบายใจ เออ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้มาเจอแม่หมออั้มธรรมะธาโร่คนนี้ แสดงว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณ เป็นเซอร์ไพรส์ที่จะทำให้คุณสุขกายสบายใจเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้ทรัพย์เป็นอสังหาริมทรัพย์ ได้ทรัพย์ก้อนโตมีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้เงินก้อนโตได้เงินก้อนใหญ่หรือเงินที่รอคอยอาจจะได้รับ มีโอกาสได้เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมีโอกาสว่าสิ่งที่คุณหวังไว้จะได้รับมันเออ สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งความสุขเออเป็นสัปดาห์แห่งความสุขกายสบายใจเป็นสัปดาห์ที่คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้ท่องเที่ยวมีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนใหญ่มีโอกาสได้ทรัพย์ก้อนโตมีโอกาสได้รับมรดกตกทอด มีโอกาสว่าจะมีคนเลี้ยงข้าวเออมีโอกาสว่าจะได้รับเงินได้รับทองได้รับทรัพย์ได้รับสินนะได้รับโอกาสดีๆได้รับข่าวดีมีโอกาสที่จะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสที่จะได้รับโอกาสทางการเงินมีเงินไหลกองมีทองไหลมาเออ สัปดาห์นี้แฮปปี้มีความสุขเป็นสัปดาห์สิ้นปีที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เออใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ อ่ะต่อมาค่ะกองที่สองกันบ้างนะคะมาดูกันค่ะว่า ข่าวดีสิ่งดีๆนะเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอ่ะขอดูสามใบใบที่หนึ่งใบโอ๊ย ใบที่หนึ่งก็ดูมีคนหวังดีกับเราแล้วใบที่สองค่ะอืมใบที่สามค่ะว้าว นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยและต้องบอกเลยว่าไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ไม่มีความบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้ถ้าคุณเจอคลิปนี้แสดงว่าแต้มบุญสูงมาก มีเซนส์นะมีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือแต้มบุญสูงทำบุญมาเยอะสร้างบุญกุศลมาเยอะมาก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ช่วงสิ้นปีต้องบอกเลยว่าชีวิตจะพลิกฟื้นไปสู่จุดที่ดีขึ้น ดูเหมือนดวงชะตาเป็นจุดเปลี่ยนเป็นจุดเปลี่ยนนะสัปดาห์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตชีวิตของคุณกำลังจะผ่านไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่จุดที่แฮปปี้มีความสุขจุดที่ทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรือง มีคนเมตตารักใคร่เอ็นดูผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือมีคนรักมีคนเมตตามีคนอยากจะสนับสนุน support นะถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็ต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูมากมีโอกาสทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นนักพูดเป็นนักแสดงเป็นดารานะเป็นนักร้องนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น content creator นะเป็นวิทยากรนะเป็นโค้ชนะเป็นครูบาอาจารย์นะหรือว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทั้งสิ้นนะต้องบอกเลยว่ากำลังจะพลิกฟื้นไปสู่จุดที่ดีขึ้น หรือเป็นไปได้ว่ามีโอกาสว่าจะดังเปรียงปรางเออมีโอกาสจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสว่าจะมีคนรักมีคนเมตตามีโอกาสว่าชื่อเสียงของคุณจะโด่งดังเออนะมีโอกาสเหลือเกินช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะสัปดาห์นี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นสิ้นปีที่ต้องบอกเลยว่าจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ารุ่งเรือง ทำให้ชีวิตของคุณมีชื่อเสียงโด่งดัง ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปสู่จุดที่ปังขึ้นเออมีโอกาสโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนภายในสิ้นปีนะมีโอกาสว่าสัปดาห์นี้อาจจะพลิกฟื้นชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ปังดังเด่นเออ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยการเงินจะดีขึ้นเนี่ยแหละดึงดูดทรัพย์สินเงินทองชีวิตเปลี่ยนนะต้องบอกบอกง่ายๆเลยนะดูเหมือนกับว่าแต้มบุญสูงแต้มบุญแรงพลังบุญดีมากๆบุญกุศลที่คุณสร้างมาส่งผลนะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแบบทันตาเห็นในช่วงโค้งสุดท้ายของปีพลิกฟื้นตั้งแต่ต้นตั้งแต่ท้ายปีไปจนถึงปีหกเจ็ดเออเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะเปลี่ยนตั้งแต่สัปดาห์นี้ไปจนถึงปีหกเจ็ดเลยนะชีวิตจะดีขึ้นมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูเมตตามีแต่คนรักนะเป็นสิเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยชีวิตกำลังนำพาโชคชะตาดวงชะตาของคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นนะเออดูเหมือนกับว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงหากในปีที่ผ่านมานะมีอะไรที่ไม่ดีต้องบอกเลยว่าตั้งแต่สัปดาห์สิ้นปีนี้เป็นต้นไปนะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนโชคดีให้โชคดีกว่าเดิมเออนะมีโอกาสว่าจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับข้องกับการสื่อสารจะได้ผลดีนักแลเออมีโอกาสชีวิตจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้ามีโอกาสว่าจะมีแต่คนนะนับหน้าถือตาและมีชื่อเสียงที่โด่งดังเออมีโอกาสจะมีโชคในเรื่องของอาชีพการงานเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของความรักนั้นหนาก็ต้องบอกเลยว่าจะนำพาชีวิตไปสู่จุดที่ดีมีโอกาสได้เจอคนที่ดีเจอคนที่ถูกใจนะหากก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ไม่ดีเท่าไหร่ต้องบอกเลยในปีตั้งแต่สิ้นปีเป็นต้นไปความสัมพันธ์จะดีและดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคนรักคนคุยจะค่อนข้างรักและหวังดีในตัวเราแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่ดีขึ้นชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นเออ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะกองสุดท้ายละนะกองสุดท้ายละมาดูกันค่ะว่า เซอร์ไพรส์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีในช่วงสัปดาห์วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม เอ้ย ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามใบนะคะ ใบแรกมาค่ะ ว้าว ใบที่สองมาค่ะ ว้าว ใบที่สามมาค่ะ โอ้ ต้องบอกเลยช่วงที่ผ่านมาดูเครียดเนาะดูเครียดนะเออต้องบอกเลยโดดเด่นมากในเรื่องของความรักนะคะในช่วง ก่อนหน้านี้นะดูเหมือนความรักของคุณมีปัญหาอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันถ้าโสดอยู่อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อย work ไปนะหรือถ้าสถานะไม่ชัดเจนอาจจะมีปัญหาคลุมเครืออาจจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องก็ได้นะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์ที่ ลึกลับซับซ้อนมีอะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจนะเออหรือถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันอยู่แต่ทะเลาะเบาะแว้งกันงอนๆกันอยู่ก็ต้องบอกเลยความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะทะเลาะกันบ่อยหรือขัดหูขัดตาขัดใจกันมากเหลือเกินนะจนทำให้เกิดความเครียดในเรื่องของความรักเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกเลยว่าจะเป็นเรื่องความรักที่สมหวังเออ ถ้าโสดอยู่สัปดาห์นี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ คนที่ใช่อ่ะคนที่จะนำพาชีวิตของคุณให้สดใสกว่าเดิมนะหรือเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ว่าพอคุณโดดเด่นขึ้นมีคนเข้ามาสนใจคุณมากขึ้นคนเก่าๆอาจจะมาขอคืนดีนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนทะเลาะกันก็ดีงอนกันก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีดูเหมือนกับว่าปัญหาทั้งสิ้นนี้จะจบสิ้นแล้วจ้า สิ้นปีนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นไปได้เลยคือความชัดเจนในความรักเออมีโอกาสว่าความรักจะชัดเจนเออมีโอกาสถ้าเกิดว่าคบกันอยู่คุยกันอยู่มีโอกาสว่าเขาจะแต่งอ่ะขอแต่งงานแบบปุบปับฉับพลันเออมีโอกาสว่าจะมีการมั่นหมายหรือมีงานแต่งงานแบบปุบปับฉับพลันหรือมีการ plan กันหรือคุยกันหรือคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะขอแต่งงานเออมีโอกาสเหลือเกินว่า ในช่วงสัปดาห์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเซอร์ไพรส์ดีๆในเรื่องของความรักให้ชีวิตของคุณรู้สึกสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเออนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้แสดงว่าคุณดึงดูดสิ่งนี้เข้าสู่ชีวิตหรือชีวิตของคุณมีดวงชะตาแบบนี้ถึงได้เจอคลิปนี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่า พลังงานความรักของคุณในช่วงท้ายปีส่งท้ายปีนะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นจุดที่ดวงชะตาชีวิตในเรื่องของความรักเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดี หลังจากไม่สบายใจหรือว่าอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่นะในช่วงก่อนหน้านี้แต่ตั้งแต่สิ้นปีเป็นต้นไปไปจนถึงปีหกเจ็ดมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีสิ่งดีๆมีความสมหวังนะมีความสำเร็จนะแล้วก็มีความสุขกายมีความสบายใจมีความรู้สึกอบอุ่นหัวใจมีความรู้สึกหวานชื่นในหัวใจในเรื่องความรักเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนเออใครรักนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้บอกออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ Congratulations.
โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย